ออกแบบเป็นแล้วทำเป็นไหม เดี๋ยวจ้างให้ไปทำไง
รับเงินรางวัล 10,000 บาทนะคะ
นี่คือท่ารับรางวัล
นางสาว ปริศนาและ
นี่เป็นรูปอะไรอะ
ดอกไม้
ดอกไม้ดอกอะไร
ค่ะ
กดลงโอเค
เอาเลยค่ะมือหนูที่เลย
รางวัล รองชนะ และรางวัลชนะเลิศนะคะ
นี่
อ๋อจะได้อยู่ในเฟรมอะไรสองพวก
องค์ประกอบนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่1หมายเลข1นะคะ ก็จะเป็นทางเข้าหลักนะคะ เป็น main entrance นะคะ ความรู้นะคะ ซึ่งหนูเปรียบเสมือนว่าโฮมสเตย์มันมีนิยามว่าเพื่อให้แขกมาพักผ่อนค่ะหนูคิดว่าแขกที่มาพักเนี่ยค่ะเพื่อเขามีจุดมุ่งหมายใดจุดหมายหนึ่งที่มาเพื่อแสวงหาความสุขหรือว่ามาหาวิถีชีวิตความรู้เกี่ยวกับเกาะยอและพื้นที่ทะเลสาบนะคะ ซึ่งบริบทโดยรอบเกาะยอก็อุดมสมบูรณ์ด้วยทะเลสาบอยู่แล้วค่ะ ซึ่งพื้นที่จะตั้งอยู่บนเกาะแล้วก็ล้อมรอบด้วยทะเลสาบค่ะมีความ
ไปกว่านั้นในพื้นที่ทะเลสาบสงขลาครับเป็นพื้นที่ที่มี ความเป็นธรรมชาตินี่น่าจะดีที่สุดในทวีปเอเชียนะครับ ประกอบกับมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ ที่ ควรจะส่งเสริมตามแนวคิดของท่านนายกเจนโดยเฉพาะ การที่จะ ให้เรามาออกแบบหรือเราให้ทาง มหาวิทยาลัยทางผู้มีประสบการณ์นะครับ ได้มาแสดงผลงาน และที่สำคัญนะครับท่านเองก็ได้ มีเจตนาที่จะ มีของขวัญเขาเรียกนะมี สิ่งตอบแทน สิ่งตอบแทนเหล่านั้นอาจจะเป็นมูลค่า เล็กๆน้อยๆแต่ผมเชื่อว่าผลงานของท่านน่าจะเป็นมูลค่า สำคัญกว่านะครับ ตึงใจของเราตลอดไปและจะจารึกไว้ในอบจ.แห่งที่ได้มีลักษณะแนวคิดลักษณะนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะท่านนายกไพเจนมาสุวรรณคณะผู้บริหารรวมถึงตลอดภาพของความเป็นสงขลา เป็นหลักนะครับ ดังนั้นสิ่งต่างๆที่แน่นอนและที่สำคัญ เมื่อถึงเวลา ที่เราต้องมาร่วมมือกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาจุดเล็กๆกลุ่มอาชีพกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ทางท่านดร.น่าจะ มีส่วนที่จะได้ประกอบกับลักษณะ ที่อยู่อาศัยลักษณะพื้นที่มันเหมาะสมมากผมได้เจอวันนะ เขามาพอดีผมโทรมาผมเชิญมาดูเขาว่าเก่งมากเลยสวยมากเมื่อกี้เขามาดู ในลูกศิษย์เขาที่กยที่จะสร้าง ลักษณะ boutique hotel เหมือนกันนะท่านเป็นศักยภาพอีกศักยภาพหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่มุ่งหวังไว้ ทุกประการและขอขอบคุณคณะสถาปัตยกรรมมหาวิทยาลัย นะครับบุคลากรในการดำเนินการจัดการประกวดในครั้งนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิด การแข่งขันการประกวดแบบที่พักโฮมสเตย์ในพื้นที่ชุมชนริมทะเลสาบสงขลาณบัดนี้ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยพร อรมุตเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะ ในลำดับค่ะ เดี๋ยวระหว่างเซตเด็กเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอชี้แจงคณะกรรมการ กลางก่อนเนาะในส่วนของท่านที่4นะคะให้คณะกรรมการตัดสินนะคะ กรอบ
นี่
หลังคาเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เอากระเบื้องอยู่
เป็นไลน์ด้วยใช่ไหม
อันนี้ติดแอร์ อ๋อใส่กระจก
เป็นระแนงโล่งอยู่ ผู้เชี่ยวชาญจะนำเสนอว่าควรจะมีเรื่องสถาปัตย์ มีทางลาดทางขึ้นทางลง
อ๋อสำหรับคนพิการใช่
ใช่ใช่
ไม่ตอนเราไปทำเราก็ต้องมาปรับ เนี่ยเดี๋ยวไปทำก่อนไหม
อืม
500,000เองเห็นบอกต้องให้คนทำเนี่ยไปควบคุมงานเดี๋ยวมาออกมาทำแล้วไม่นั่นอีก
ใช่ ทำจบโปรเจกต์จบเลยไปควบคุมงาน
ต้องให้คนทำเนี่ย ควบคุมงานเอา
ห้องครัวค่ะ
แล้วหน้าบ้านอยู่ไหนอ่ะ
หน้า
เราต้องหาซื้อที่อยู่ ไอ้นี่ ราคาเท่าไหร่ถ้าเราใช้ถ้าเราสร้างกี่ตังค์ อ๋อนี่600,000โอ้โหแสนหนึ่งเนี่ยใช่ไหม
แต่ผมว่าอันนี้ถ้าคุมคอสดีๆไม่ถึง
คือถ้าเขามีตังค์ล้านนึงก็ได้10หลัง
คือโปรเจกต์หลังมุ้งมิ้ง
เลย
เนี่ย
เห็นพระอาทิตย์ตกแล้วก็เห็นความสำคัญของปากน้ำ การตั้งถิ่นฐานของคนภูเต่าสมัยก่อน
นี่
ส่วนนี้จะเป็นพวกมันสามารถยกบิด
น้ำ
ครับฟิว
นี่ราคาเท่าไหร่ก่อสร้าง
ค่าวัสดุ แล้วก็ด้านในก็
ใช่ไหม
อ้าวสองชั้นสองชั้น
ของใครอะเนี่ย
ของ
ราคา500,000เลยกี่ห้องนอน
ห้องนอน
ห้องนอนเดียวสองชั้น
หนึ่งห้องนอนครับแต่ว่าเป็นสองเตียง
อ๋อสองเตียง ก็ท่าดีไงนี่นะ สวยดีมันทำไม่ยากแต่พอไปสร้างจริงมันยากไหม
ผนังมวลเบาครับ
อิฐมวลเบาอ๋อเซโรกีดก็ได้เป็นไม้ไผ่ก็ได้วันนั้นเราไปที่ แป๊บเดียว เดี๋ยวผมขึ้นไปเซ็นสัญญาแป๊บหนึ่งเลยเดินไปนะ โอเคครับครับครับโอเค
เมตร
อ๋อ54 ตารางเมตรอ่ะโอ้เยอะเหมือนกันนะ แล้วนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เป็นออกมารับอากาศ
ลานกิจกรรม
ชมพระอาทิตย์ตก
อ๋อ
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่ทานอาหาร
เอาเก็บไว้ อีกทีหนึงหรือไม่ต้องบ้านใครบ้านมันเนี่ยวิศวกรก็ไปออกแบบอันนี้แค่แบบสถาปัตย์
ไปตั้งบนนู้น
ตรงนี้มันต้องมีรายละเอียดโครงสร้างด้วยจินตนาการเอง มันต้องไปสร้างได้ รายละเอียดเสาอะไรต่างๆเนี่ยแล้วมีมิติของมันใช่ไหม ขอบคุณมากขอบคุณมาก